สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาทำ ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะอันนี้เราก็เตรียมข้าวเหนียวนึ่งใส่กับน้ำกะทินะคะกะทิที่ต้มสดแล้ว แล้วก็ข้าวเหนียวเราก็จะคนกับน้ำกะทิใช่ไหมคะให้มันมันๆใช่ไหมคะนี่กะทิกระป๋องนะคะ แล้วก็จะมีทุเรียน นี้เราซื้อมาในราคา 5 กล่อง100 ยูโรนะคะก็ตีเป็นกล่องละ20 ยูโรใช่ไหมคะ เราก็มาแบ่งกับเพื่อนๆนะคะก็เอา ถ้าถามว่า20 ยูโรนี้เป็นเงินเท่าไหร่ก็เอาเงิน36 บาทคูณกับ20แล้วกันนะคะก็จะประมาณกล่องละ 700-800 นี่แหละค่ะ นี่คือกะทิที่เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการเอาทุเรียน เม็ดนี่ใช่ไหมคะ ไปใส่กับกะทิแล้วเราก็ค่อยคนนะคะ ขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะคะ ทุเรียนนี้ก็จะมี2ภูนะคะก็500 กรัมนะคะก็ครึ่งกิโลใช่ไหมคะถ้าไม่แน่ใจขึ้นน่าจะครึ่งกิโลใช่ไหมคะนี่ค่ะ เรา เป็นการประหยัดใช่ไหมคะถ้ากินทุเรียนอย่างเดียวมันก็จะเป็นการที่รู้สึกว่ามันจะแพงเกินไปใช่ไหมแล้วก็มาดัดแปลงกินกับอย่างอื่นนะคะ ทีนี้เราก็จะเป็นการ เอาทุเรียนนี้นะคะ มาใส่กับน้ำกะทินะคะ เป็นการคนนะคะคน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  นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะ ครัวออสเตรียนะคะครัวออสเตรียนะคะ เราก็จะมาฉีกใส่ ในหม้อนี้นะคะ นี่คือการฉีกลงไปใช่ไหมคะ เราก็จะเปิดเตาเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็จะรอ คนให้เขาเดือดอีกรอบนึงนะคะเราก็จะเป็นการรับประทานได้แล้ว นี่ค่ะเขากำลังเดือดใช่ไหมคะเราก็จะรอให้เดือด เขากำลังเดือดเราก็รอให้เดือดแป๊บนึงแล้วกันนะคะทุเรียน พอดีค่ะไม่ กรอบนอกนุ่มในนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นการทำแบบง่ายๆ ก็ไม่ง่ายนะคะ ครั้งแรกข้าวก็ไม่สวยอะไรใช่ไหมคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำน้ำกะทิแล้วก็ใส่ความหวานตามความชอบใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนยั่วๆทำกินเองง่ายๆนะคะ อยู่ต่างแดนก็ต้องประมาณนี้เลยนะคะ ใส่ตามชอบ แล้วเราก็ใส่งา เติม แต่งสีสันให้สวยงาม รับประทานได้นะคะ นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ